อ่ะเริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Gozyuger ดูเสร็จแล้วมาคุย ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวของนักรบสีเขียวคนแรกนะครับของขบวนการ Gozyuger นี้ ซึ่งเป็นการเปิดตัวที่ผมต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะ เพราะว่าไม่ได้เคยเห็นแบบผู้สูงอายุมาเป็น
อืม
supersentaiseriesเนาะรวมถึงมีการเปิดประเด็นหยอดเนื้อหาเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับปมปริศนาของครอบครัวของแต่ละตัวละครใน Gozyuger ซึ่งน่าจะขาดแค่ตัวสีน้ำเงินมั้งที่ยังไม่ได้ปูอะไรไว้ แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีการปูแล้วนะครับก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ
อืม อืมอืมใช่ใช่
อันนี้ต้องถามความเห็นของแอดดูก่อนนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับดูตอนนี้แล้ว
ครับก็เอาจริงๆก็เป็นตอนที่ผมชอบพล็อตเรื่องมันนะก็คือถึงเวลามันจะแบบแค่20 นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าพล็อตเรื่องมันก็ใช้ได้เกี่ยวกับไอ้ตัวสีเขียวอะ
อืม
ที่แบบความสัมพันธ์กับครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเออก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้
อ่า
แล้ว
ผมว่าครอบครัวเนี่ยเป็น message ของตอนนี้ใช้ได้เลยนะ
แล้วมันมี เออ อืมอืมใช่ใช่มันเชื่อมกับตัวอื่นด้วยนะอย่างไอตัวสีเหลืองนี่มันคือมันอาจจะไม่ได้เห็นของสีเหลืองหรอกแต่มันพูดอยู่ว่าอะไรนะพ่อมันเป็นหมอปะเห็นผ่านๆอยู่
ใช่ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มีกล่าวถึงว่าตัวสีน้ำเงินน่ะเขาพูดว่าอะไรนะแบบว่าเหมือนคุณปู่เขามีปัญหากับครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
แล้วเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณปู่ถึงสามารถเปลี่ยนร่างกลับไปเป็นหนุ่มได้แบบนี้ว่านี่มันเป็นการค้นพบทางการแพทย์อันยิ่งใหญ่พ่อนายก็เป็นหมอนี่ทำไมแบบไม่ให้เขามาตรวจดูล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง
อืม
สีเหลืองนี่มันก็จะพูดประมาณว่าบอกว่าคนคนนั้นมันไม่สนใจอะไรอย่างงี้หรอกอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืมเหมือนไม่ค่อยถูกกันมั้ง
อ่าซึ่งอันนี้ก็จะมีคนอื่นๆอีกอย่างเช่นตัวของโกจูยูนิคอร์นซึ่งอันนี้ก็ผมก็ประหลาดใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้เธอเปิดมาในตอนนี้เนี่ยก็คือเธอยังไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้เนาะแต่ว่ามันก็มีการปูในตอนท้ายๆของเรื่องว่าความปรารถนาของเธอนั่นจะเกี่ยวกับครอบครัวเหมือนกันก็คือเหมือนจะตามหาน้องสาวมั้งที่หายตัวไปอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะผมคาดเดาเพราะว่าเห็นแค่รูปเนาะแล้วเธอก็บอกว่าจะตามหาให้ได้เลยอะไรประมาณนั้น
อืม อ่าของสีแดงก็มีเป็นภาพครอบครัวเอออะไรสักอย่างอะ
ใช่ซึ่งผมยังดูไม่ออกว่าแกเป็นพี่หรือแกเป็นน้องหรือแกเป็นอะไรสักอย่างในครอบครัวนั้น
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าเหมือนกล้องจะโฟกัสไปที่ตัวคุณพ่อเนาะของลูกอืม
อืมใช่ใช่ใช่
ซึ่ง มันจะเหมือนอันนี้เปล่าวะผมสังหรณ์ว่ามันจะเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนทาโร่เปล่า
อืมทาโร่อะทาโร่มันเป็นเหมือนคนจากอีกไออีกมิติหนึ่งอะเป็นเผ่าอะไรไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
แคนเป็นแคนเออแคนแคน
ราชวงศ์ดอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อันนี้เหมือนกันเปล่าวะผมสังหรณ์ว่ามันจะคล้ายๆกันว่ะอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม เออ อืม
แต่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ส่วนตัวสีเขียวนี่คือคุณปู่ในนาทีแรกที่ผมเห็นตัวอย่างเนี่ยผมนึกว่ามันจะอารมณ์เหมือนกับนี่
อืม
เหมือนคนเก็บแหวนได้อะนึกออกป่ะเหมือนกับคนบังเอิญเจอเก็บแหวนได้แต่ว่านักรบของนักรบสีเขียวจริงๆอ่ะมันก็คือไอ้คนหนุ่มๆมาแหละที่ว่ามันเป็นสายตื๊ดปาร์ตี้นะเพราะว่าตอนแรกที่ผมเห็น Gozyuger อ่ะผมไปอ่านนี่มาก่อน พวกแนะนำตัวละครอ่ะแรกๆอ่ะที่เป็นโบชัวนะว่าแบบสีเขียวมันคือนักรบ
อืม
ที่อยากจะเป็นสายตื๊ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูจาก character การแต่งตัวเนี่ยผมนึกว่าโอ้มันต้องเป็นแบบอารมณ์ลูกคุณหนูแน่ๆเลยแบบว่าขอพรว่าอยากจะแบบปาร์ตี้ทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าทีแรกผมคิดอย่างนั้นเว้ยส่วนคุณปู่เนี่ยเขาจะอารมณ์เหมือนกับว่าเหมือนกับเพิ่งเก็บแหวนของไอ้นั้นได้ไงแบบมันอาจจะทำหล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแปลงร่างอะไรเงี้ยแล้วมาตีเนียนแต่ว่าไม่ใช่ว่ะสรุปแล้วมันคือ
เออ อืม คนเดียวกัน
คนคนเดียวกัน
ที่เหมือนว่า
แล้วไม่ที่เหมือนว่า
สารอะไอเนี่ยมันต้องกินไข่อ่ะเออกินอาหารที่มีสารอาหารเกี่ยวกับไข่อ่ะประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ แล้วตัวมันเองก็เป็นนกเลยนะนกจะกินไข่นะ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม เอ้ยแต่ว่าผมแอบปลื้มท่านเทกซอสอย่างหนึ่งว่ะแบบว่าเขาเรียกนะขอพรว่าโอ้ยอยากจะเป็นหนุ่มใช่ไหมอยากจะเป็นหนุ่มตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหอันนี้คือแบบยังไม่ทันชนะเกมเลยความปรารถนา
อืม
ยังไม่ทันสำเร็จแต่ว่าท่านเทกซอสบอกว่านะโอ้ถ้าไปสู้ในสภาพนี้นี่น่าจะไม่ไหวเดี๋ยวประทานพรให้ครึ่งหนึ่งก่อน
เออมาละ
<laughs> โอ้โหเฮ้ยคุ้มนะคุ้ม
เออ เออเอาพรไปก่อน
คุ้ม ประทานพรให้ครึ่งหนึ่งก่อน
เออให้พรก่อนเดี๋ยวสู้ไม่ได้
โอ้นี่ใจกว้างมากใจกว้างมากนี่ถ้าเป็นเรื่องโอ้ถ้าแบบเป็นเรื่องอื่นเนี่ยทำสัญญากับปีศาจไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยบอกเลย
อืมใช่ใช่ใช่ อืมแล้วก็
ทีนี้ ผมจะชวนคุยในเรื่องของประเด็นครอบครัวเนาะของตัวคุณปู่แล้วกันนะคุณปู่สีเขียวซึ่งโดย character ส่วนตัวของแกแล้วเนี่ยแกเป็นคนที่หัวโบราณเนาะหัวแข็ง
อืม อืม อืม
พอสมควรทะเลาะกับครอบครัวเรื่องอะไรนะเรื่องหลานแกเนาะ
หลานเออ
อืม ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เหมือนจะปรับความเข้าใจกันได้แต่ว่าอีก message หนึ่งที่ผมชอบที่เขาใส่มาในเรื่องก็คือความสัมพันธ์ของตัว อ่า คุณย่าเขาอะ เออ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ก็คือ เพราะว่าตอนที่คุณย่าแกจะเสียเนี่ยเหมือนแกได้พูดประมาณว่าแบบว่าโอ้คุณอยู่กับฉันเมื่อแบบคุณอยู่กับฉันมาทั้งชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับคุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะมาอยู่กับฉันน่ะแบบว่าคืออารมณ์เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนรักอะน่าจะเคยได้ยินนะประโยคเนี้ยผมว่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะเออแบบว่าคุณปู่สมัยก่อนเนี่ยแกอาจจะเป็นคนแบบ
อืม อืมอืม ใส่ตืดป่ะ
ยังไงดีอาจจะเป็นคนแบบเนี้ยเออเอออาจจะเป็นสายตื้อจริงๆอะแหละแต่แบบว่า ต้องมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่แบบว่าเอาการเอางานขึ้นเนาะเพื่อที่จะอยู่กับ
ขึมขึม อืม
คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณย่าเขาเลยพูดว่าโอ้แบบเหมือนฉันแบบกักขังคุณมานานพอแล้วแบบว่าถ้าฉัน ไปแล้วเนี่ยคุณก็ใช้ชีวิตได้ตามต้องการอย่างที่คุณต้องการเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นอะไรที่ พูดไงดีอะ มันเศร้าอ่ะมันเศร้าแล้วก็ซึ้งไปในตัวเนาะผมชอบประโยคตรงนี้มากเลย
อืม อืม อืม
แล้วพอแกได้เป็นแกก็เลยว่าโอ้อยากจะเป็นสายตื๊ดแต่ว่าในขณะที่เป็นสายตื๊ดเนี่ย แกก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนพอเราใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งอ่ะไปแบบไปเรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะไปเจอหลานไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสุดท้ายแล้วตอนครึ่งเรื่องเนาะที่แกแบบว่าโอ้ยไม่เป็นละกันนะไอ้สายตรงสายตื๊ดอะไรเนี่ยมันแบบมันไม่ได้เรื่องอ่ะเออมันดูแล้วมันไม่ใช่แกอะเหมือนกับตอนนี้แกแบบ
อืม เป็นขึมแล้ว
ไปนั้นไปแล้วอ่ะแบบว่า
เออ
เออคือแกขึมไปแล้วอ่ะแกไม่สามารถจะเป็นสายตื้นนั้นได้อีกแล้วมีการโยนแหวนทิ้งด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่อ๋อแล้วก็จำได้ว่าไอ้ตัวเนี่ยตัวหลานแกจะแบบมีปัญหากับพ่อแกแหละเหมือนว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะอยากจะเข้าอะไรสักอย่างอะเข้า เกี่ยวกับ
ความฝันว่า
อืมประมาณนั้นอะ
คือที่แกไม่ยอมพูดเพราะว่ากลัวแบบว่าเหมือนโดนเพื่อนล้อเลียนหรือว่าแบบทางบ้านไม่ยอมรับด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากพูดแต่แรกแต่ว่าในสุดท้ายแล้วแกพูดว่า
อืม
อยากเป็นศิลปิน
อืมอืม
ทางคุณพ่อก็บอกว่าโอ้แบบ เอาเลยอยากทำแล้วก็ทำเลยเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่เหมือนปู่อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอันนี้ผมก็เป็นการเป็น
เนี่ย
contrast กันแปลกๆเนาะเพราะว่าพ่อพูดเองว่าพ่อเนี่ยไม่เหมือนปู่ไม่อยากเหมือนปู่ไม่อยากบังคับลูกอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยหมดทำเลยอะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่ง ในตอนที่คุณปู่เขาในร่างเด็กเนาะที่แบบตีสนิทกับหลานอ่ะหลาน หลานก็บอกว่าแบบโอ้ไม่อยากโตมาเป็นปู่เลยอะไรเงี้ยโอ้ยเจ็บจี๊ด
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วจริงคุณปู่ก็มีเนียนด้วยนะเนียนส่งจดหมายว่าแบบตัวเองยังสบายดีอยู่อะเออเนียนส่งแบบใช้ร่างเด็กอะ
เอาจริงๆผม ว่ามัน มันเป็นแผนที่แบบ
ใช้ร่าง
ไม่ มันแบบคุณพ่อไม่เห็นเหรอวะคุณพ่อเขาก็หันมองอยู่นะผมว่าเออแต่แบบเออมันเนียนเหลือเกินแบบโอ้นี่จดหมายอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแบบคือนึกภาพนะแบบว่า อารมณ์เหมือนเด็กมือบอลอะแบบว่า
อืม
ไปคุณเป็นเพื่อนลูกใช่ไหมแล้วเพื่อนลูกมาบ้านอะแล้วเพื่อนลูกมันก็แอบเปิดจดหมายไอ้ตู้จดหมายบ้านเราอะนึกออกว่าแล้วเออจดหมายก็หล่นอะ
เออ
<chuckles> ประมาณนั้นเลย
ใช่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 แต่สุดท้ายแล้วก็รู้กันทั้งบ้านแหละมั้งเพราะว่าเห็นตอนที่ไอ้คุณปู่มันเดินไปมันก็เหมือนมันกลับร่างเป็นคนแก่นะเออ
อืม
ก็น่าจะรู้ทั้งบ้านแล้วล่ะ
แต่ ผมชอบในการที่เขาไม่ทิ้งปมตรงนี้นะเพราะว่าในทีแรกอะผมคิดในใจอยู่ว่าเอ๊ะแล้วคุณปู่หายไปเนี่ยมันมาเรียนเนาะมาเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณปู่หายไปเนี่ยแบบทั้งบ้านเขาไม่ห่วงกันเหรอวะอะไรเงี้ยแบบเออทั้งบ้านเขาไม่รู้กันเหรอว่าปู่หายไปว่าคนแก่คนทั้งคนหายไปนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม อืม
มันสุดท้ายก็เก็บตกประเด็นนี้ได้เอ้ยโอเค อาจจะไม่ perfect แต่ก็โอเคนะผมว่า
อืมอืมมันก็ make sense อยู่อะเออประมาณนั้นอะ
อืม
แล้วก็เอออี
ส่วนทางด้านของการต่อสู้
เออเอาจริงป่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นตอนที่โนวันจะดูจางกว่าตอนแบบจางเหมือนตอนที่แล้วกันนะเหมือนประเด็นมันจะอยู่สีเขียวหมดอะ
อ่าใช่ใช่ ใช่
<laughs> ตอนเนี้ย
อย่าว่าแต่โนวันเลยแม้แต่ไอ้นั่นน่ะไอ้กิกี้ระฆังทองอ่ะไอ้สองคนนั้นน่ะมาทำไมวะ
เออลืมไปแล้วด้วยอ๋อมันมีสองตัวที่เป็นพี่น้องกันอะที่มันมีแบบเหมือนโกโก้ไฟอะผมจำตาสัญลักษณ์มันได้อะ
อืม ใช่ใช่แต่ว่ามาทำไมอ่ะเออไม่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีบทเลยอ่ะอะไรเงี้ยโนวันยิ่งไปกันใหญ่เลยอ่ะ
เออ เออ
เจอท่าเต้นคุณปู่เข้าไปเต้นเต้นแบบเหมือนเพลงฉลองญี่ปุ่นอ่ะเอออะโชเด้อะไรเงี้ยน่ะ
เออใช่ ใช่ใช่เออแล้วตอนนี้ก็จะมีเปิดตัว Universe Sentai ที่มาแป๊บเดียวนะครับเออไอริวโซเลสอะชื่อนี้ป่าวะ
อาริโซเลสเอ้ยจริงๆเขาเก่งใช้ได้นะ
ที่สู้กับ โด อืมอืม
ผมไม่รู้ว่าเป็นการจับคู่แบบไหนเพราะว่าเขาบอกว่านะเป็นอัยการป่ะอารมณ์เหมือนเป็นทนายหรือเป็นผู้พิพากษาเนี่ยแหละเออแต่ว่าใช้แหวนริวโซเนาะเออ
อืม อืม อืม
ซึ่งไอ้โกจูนิคอนนี่ก็แบบโอ้ยมันก็พูดอยู่นะแบบโอ้ยคุณอัยการอย่างงุ้นอย่างงี้อย่างงั้นเดี๋ยวมาสู้เลยดีกว่าแต่ว่ามันแปลงร่างมาได้ซะอย่างนั้นอันนี้ผมก็เอ้ยแปลกใจอยู่อ้าวแปลงร่างไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ อืมเออไอตัว
จนกระทั่ง
ดง
พี่ดงโกโมทาโร่
เฮอพี่ดง เออ
เขาเข้ามาปะทะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้แบบสุดท้ายก็สามารถสู้ชนะได้ด้วยการแอบโกงนิดนึงใช้พลังของ Time Ranger นะครับแช่แข็งเลย
เออพลังโกงมากเลยนะทามเวนเจอร์แช่แข็งอะ
อืม ผมนึกว่าตอนที่แรกผมเห็นน่ะผมนึกว่าจะเป็นพลังแบบว่าแบบเคลื่อนไหวเร็วอะเนาะเหมือนแบบผมพวก Time Ranger อะแต่ไม่ใช่ว่ะมันเล่นแบบโอ้โห
เล่น finisher อะ
ใช้ท่าไม้ตายของ
เออ
ใช้ท่าไม้ตายของไอ้พวก Time Ranger เลยแบบว่าผนึกแช่แข็งอะไรเงี้ย
เออแล้วมันก็
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นนะว่า ผู้ที่แพ้ในการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ได้ dark ขนาดนั้นถ้าเหมือนแบบเรื่องอื่นๆก็จะแบบเอาหายไปเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นเหมือน
อืม
ราไซเดอร์กรีดอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นกรีดนี่คือต้องหายไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้หายไปหรือ ไม่ได้มีสิ่งแลกเปลี่ยนที่ต้องแลก
อืมเหมือน
นึกออกป่ะถ้าเป็นแบบเหมือนเรื่องอื่นอ่ะต้องมีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมป่ะแบบว่าโอ้ถ้าคุณอยากจะเป็น
เออ
สายตืดอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากเป็นคุณก็มาเข้าร่วมสิแต่ถ้าคุณแพ้คุณต้องแลกอะไรสักอย่างที่สำคัญในชีวิตคุณออกไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนจะไม่ได้อันนี้นะไม่ได้
อืม อืม
มีการแลกอะไรสักอย่าง
อืม
ก็แค่ไอตัว
หลุดกันแข่งขันอะ
ไอตัวหลุดการแข่งขันแล้วก็ไอตัวที่แปลงร่างอะหายไปเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็
ก็มีประมาณนั้น
ดงมันก็ได้แหวนมาใหม่อะนะไอแหวนริวโซเลสอะเออ
ซึ่งโอ้โหอันนี้ก็ผิดคาดเหมือนกันพี่ดงก็อยู่ยาวใช้ได้แล้วเนี่ย
เออน่าจะอยู่อีกสักพักเลยอะผมว่า
ผมว่า แกมีประเด็นว่ะถ้ามาขนาดนี้แล้ว ผมยังคิดในใจอยู่เลยว่าหรือมันเลี้ยงไข่วะ อารมณ์แบบ เหมือน เหมือนในตอนของมันเองอะที่ว่ามันช่วยตัวโกจูบูฟในการนะเนี่ยทำความดีนึกออกว่าแต่สุดท้ายตัวมันเองอะที่ได้คะแนนเสียงผมว่าอันนี้ก็เหมือนกันว่ะมันน่าจะหลอกใช้ตัว
เออ
โกจูยูนิคอร์นนั่นแหละเพื่อทำให้ตัวมันเองอะดู
ยูนิคอร์น อืม
popular ขึ้นผมว่านะอันนี้คือทฤษฎีของผมนะ
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่ เออแล้วก็จะมีอะไรอีกว่าน่าพูดถึงไอ้พวกจริงโนวันตอนนี้ไม่ได้มีอะไรพูดมากอะนะ
อืม
อ๋อแล้วก็มีแบบไอ้ตัวนั้นตัวผู้หญิงอะตัวร้ายอะที่มันแบบเอารูปไอ้รูปโกจูเลออนอะมาแปะแปะมาแบบเหมือนมาซ่อมอะ <laughs> พอรูปไม่ขาด
ใช่ตอนนี้เขาประกาศตัวชัดเลยนะว่าจะอาฆาตให้ถึงที่สุด
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกวะเออเอ้ยตอนนี้หุ่นใครขี่วะอ๋อผมชอบมันมีฉากนึงที่มันแย่งกันขับหุ่นอะ <laughs> ที่มัน
อ๋อเอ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 อ
เออ ที่แบบตอนแรกใครก่อนวะ
อันนี้
สีเหลืองสีน้ำเงินก่อนวะ เออ
น่าจะสีเหลืองก่อนป่ะอันนี้จำไม่ได้
เออ เออสีเหลืองแล้วน้ำเงินก็มาแย่งเสร็จน้ำเงินแย่งเสร็จก็แดงมาแย่งต่อแล้วเหลืองก็มาแย่งอะไรผมชอบนะ
ผมว่าอนาคตมันน่าจะมีการแยกหุ่นว่ะแบบว่าหมายถึงว่าแบบไม่แบบอาจจะมีมือเพิ่มมาอีกสักมือสองมืออะไรเงี้ยแบบไม่ต้องใช้หุ่นตัวเดียวแล้วไง
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอออาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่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 แล้วตอนแย่งหุ่นเหมือนมันหลุดออกจากหุ่นแบบลอยไปเลยอะเออไม่ใช่แบบ ค่อยๆออกเลยนะลอยออกจากหุ่นไปเลยอะ
พอดูถึง4ตอนแล้วเนี่ยผมมีทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาในใจว่ะก็คือพวก เขาเรียกอะไรนะไอ้พวก เหมือนโดโมทาโร่เขาเรียกอะไรนะ
Universe เซนไตป่ะเออ
อนา เออ Universe Sentai คือผมคิดในใจนะว่าไอ้พวก Universe Sentai เนี่ยต้องเป็นพวกที่ มีบทเด่นจริงๆป่ะมันถึงจะมีบทเยอะหมายถึงว่าอย่างโดโมทาโร่อ่ะ
อืม
คือ character มันเด่นชัดแถมตัวขบวนการของมันเองอ่ะก็
เด่นอยู่แล้วอะ
ประสบความสำเร็จใช้ได้เลยอย่างคุวากาตะเองเงี้ยหรือบูมเจอร์อ่ะถึงแม้ว่าตัวคุวากาตะ คนจริงๆจะไม่มาเนาะแต่ว่า มันก็เป็นการรวมกันระหว่างบูมบูมซึ่งก็ มีกระแสดีใช้ได้อยู่คนจะไม่ได้ดูก็ตามนะส่วน
อืม
คุกาตะโอเจอร์เนี่ยคิงโอเจอร์เนี่ยโหมันคือ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น Endgame อ่ะมันคือ Infinity War อ่ะอเวนเจอร์ของเซนไตเลยว่าตอนจบมันยิ่งใหญ่มาก
เออ เออ
เพราะงั้นสังเกตป่ะตัวกับโมทาโร่ก็แล้ว คุกาตะโอเจอร์ก็แล้วต่อไปเป็นอะไรถ้าให้ดูตัวอย่างมาก็คือ อ่า จูเรนเจอร์
อ๋อเออเออไอจูเรนเจอร์เนี่ยเอ๊ะตอนต่อไปมันตัวอะไรวะไอจูผมเห็นภาพผ่านๆอยู่แต่ไอตอนต่อไปมันชื่ออะไรวะตัวต่อไปอ่ะ
อืม อ๋อตอนที่5ผมยังไม่ได้ดูตัวอย่างนะแต่ว่าผมเห็นตัวอย่างของไอตัวไอ้นี่แล้วหมายถึงว่าชนญี่ปุ่นนะหมายถึงว่าตอนชนญี่ปุ่นถ้าตอนของไทยตอนที่5ผมยังไม่ได้ดูตัวอย่างแต่ก็นั่นแหละ
อืม
ลองคิดดูนะว่าเห็นป่ะแต่ละตัวที่แบบมันมีบทเด่นๆจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่มาเหมือนในริวโซเจอร์ที่มาแป๊บเดียวแล้วก็ตายหรือว่าบางคนที่แบบไม่มีบทด้วยซ้ำอ่ะโดน
เออ
มาถึงแบบมาถึงปุ๊บก็โชว์แล้วว่าโอ้แหวนนี่คือแบบอยู่กับไอ้คนนู้นคนนี้ไปแล้วไม่มีใครมาสวมแหวนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันต้องเอาแบบงั้นอ่ะตัว character ที่มันเด่นจริงๆของ
อืม
ต้องทั้งเด่นและดังอ่ะของในแต่ละ
อืม
season อ่ะมาเว้ยมันถึงจะมีบทเยอะผมว่านะ
อืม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 เอ้ยแต่ไทม์เรนเจอร์ก็ดีนะทำไมมันไม่มีวะมันโดนเอาแหวนไปแล้วอะ
ไม่เด่นไม่พอเด่นไม่พอ
อ๋อเอ้ยหรือว่าจะมีไทม์เลสไม่ใช่ไอ้นั่นอะไอ้ไทม์ไฟเออร์มันจะมีแหวนปะวะไอ้แดงอีกตัวนึงอะ
เอ้ย เออ ก็อยากให้มีเหมือนกันนะจับคู่กับ
เออมันแดงนะเว้ย
อะไรดีวะตำรวจไหมตำรวจเข้าท่านะ
เออเออใช่ใช่เพราะว่าไอ้ไทม์เจอร์ไอ้ตัวที่หกมันเป็นสีแดงเหมือนกันไงเออ
ใช่เออว่ะเออน่าจะมีผมว่าดีถ้ามีได้ดีเลยผมว่านะ
นี่ เออถ้ามีจะดีมากเลย เออ
อืม
อ่ะผมเอาพอ
แล้วคุณแล้วมีตัวอื่นอีกไหม
ถ้าตัวเด่นๆหรออีกามันมีการมันจะมีกาโอเรนเจอร์ป่ะผมจำไม่ได้มันมีภาพผ่านๆป่ะวะ ที่เขาโพสต์กันอะ
เกคิไหมวะเกคิป่ะเกคิเรนเจอร์เออมันได้น่าจะได้นะเกคิเรนเจอร์แบบว่าจับคู่คนป่า
เออ เออผมกำลังคิดอยู่ถ้าตัวเด่นๆเหรอเฮ้ยอย่างงี้แล้วชินเคนเจอร์จะมีปะเพราะจำได้ชินเคนเจอร์ในญี่ปุ่นเขาชอบกันมากเลยเนี่ย
หรือไม่ก็ เออชินเคนเจอร์เป็นผู้หญิงไงเออชินเคเลสหญิงอ่ะ
เออใช่มันมี
อาจจะจับคู่กับ นักการเมืองคู่แข่งอะไรอย่างงี้ไหมเออแบบมันเลือกตั้งแข่งกับโดโมทาโร่อะไรเงี้ยเออเข้าท่านะเว้ย
เออ เออเออกำลังนึกอยู่ถ้าแดงๆเด่นๆอะไรวะ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ ถ้าเอาเจนแล้วเอ้ยเจ็ตแมนอ๋อเจ็ตแมนโดนเอาแหวนไปแล้วดีกว่า
<chuckles> เจแมนไม่มีแล้วเพื่อน <chuckles>
แล้วไดเรนเจอร์เอ้ยไดเรนเจอร์เด่นป่าวะผมไม่แน่ใจไดเรนเจอร์มันดังประมาณไหนวะเอ้ยกำลังนึกอยู่
ผมว่า character มันต้องแบบไอ้นี่ด้วยอะหมายถึงว่า
สุดจัดนะ
character มันต้องชัดถึงระดับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นนักแสดงคนหลักที่เคยเนี่ย
ถ้าเอา
อย่างโดมาโมทาโร่อะผมว่าชัดเจนนะเพราะว่า
เออ
character ตอนหลังแปลงร่างอะคือแบบแม่งเด่นขนาดที่แบบใครเอามาใส่ก็ได้อะดูทรงกันเนี่ย
อืมอืมถ้าจะเอา character เด่นเหรอเดี๋ยวนะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า กำลังนึกอยู่นะถ้า
ผมนึกแค่อ๋อนึกออกแค่เนี้ยนึกออกแค่จางอะจางของเกคิเรนเจอร์อะเกคิเรสอะไอหมัดสิงไอหมัดเสือโคร่งอะมันจะอารมณ์เหมือนคนป่าเลยอะเออ
อ๋อ อืมอืมเอ๊ะแต่ทำอย่างจูเรนเจอร์นี่ตัวจริงตัวพระเอกมันไม่ได้เด่นนะหรือมันเด่นเพราะมันเป็นเหมือน Power Ranger วะมันเลยเด่น <laughs> อันนี้ไม่รู้ไง
เป็นไปได้เพราะว่าเราเคยคุยประเด็นนี้กันมาแล้วว่าครั้งเนี้ยว่า ตัวโกจูเจอร์เนี่ยเขาอยากจะนับหนึ่งก็คือหนึ่งในเชิงของ การตีตลาดของตะวันตกด้วยเพราะตะวันตกตอนเนี้ยเหมือนกับ Power Ranger อะทำก็ เขาเรียกอะไรหมายถึงว่าทำดัดแปลงได้ไม่ถึงไอ้นี่แล้วมันหายไปตั้งแต่ช่วงของญี่ปุ่นฉายคิวเรนเจอร์อะเนาะ
อืม อืมอืมไม่รู้ลิขสิทธิ์ยังไงไหม
เพราะงั้น เออใช่เพราะงั้นเขาก็เลยแบบว่าอยากจะตีตลาดที่แบบ คุณต้องรู้จัก supersentai อ่ะแบบเซนไตแท้ๆอ่ะที่ไม่ได้กลายเป็น
อืม
Power Ranger ไปแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการที่เขาเอาจูเรนเจอร์มาด้วยอ่ะก็อาจจะเพราะว่าจูเรนเจอร์เนี่ยมันดังทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกไง
อืม อืมอืมก็เป็นไปได้อยู่
เออ ก็เป็นการตลาดที่ดีนะผมว่า
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นการตลาดเหมือนกันก็คือ ชื่อของหุ่นยนต์ เทกาซอส
เออเทงกซอส
พอคำว่าซอสเนี่ยผมนึกถึงไอ้หุ่นของ Power Ranger อะ
อ๋อเออจริงๆเออ
ไทแรนโนซอสอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอะไรนะทันเดอร์ซอสอ่ะเออของภาคคิวของไอ้ภาคมังไอ้ที่นะ Power Ranger ที่เป็นมังกรอ่ะเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อจริงๆในจำได้ว่ามันมีคนเออมีแบบเพจที่เขามีคนอะไรนะที่เม้นในคลิปเราอ่ะคนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันพ้องเสียงกับเขาว่าเมกาซอสอ่ะเออเออก็เป็นไปได้นะ
ใช่ไหม ใช่ใช่
เทงกาซอสกับเมกาซอสอ่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับสำหรับคนที่มา
เออเออ
แชร์กันเรานะครับผมว่าเออเป็นไปได้ว่ะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับ
มันจะได้ชื่อที่แบบคล้องจองกับสิ่งที่ คนฝรั่งเขาไอ้นี่ไงหมายถึงว่าเขารู้จักกันมาอย่างแบบโอ้ทันเดอร์เมกาซอสอะไรอย่างเงี้ยเออดินจาซอสโชกุนซอสอะไรก็ว่ากันไปเออเขาอาจจะคุ้นหูกับคำนี้
อืมอืมใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ของฝรั่งเขาจะเรียกหุ่นว่าเมกาซอสแหละแบบทันเดอร์เมกาซอสแล้วก็แบบนินจาเมกาซอสอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีคำว่าเมกาซอส
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เออเออกับทิงกาซอสก็เออเออก็เป็นไปได้อยู่ อ่ะพอพูดถึง
แล้วสุดท้ายเนี่ย ว่าไงครับ
Universe Sentai อยากเห็นตัวไหนบ้างเอาแบบอยากเห็นที่สุดแหละคิดว่าอยากเอามาให้มันมีอ่ะ
ที่สุดของผมอ่ะ ถ้าเอาแบบไม่อยากให้โดนตัดบทให้กลายเป็นแหวนใครใช้ก็ได้อะอย่างที่บอกผมอยากเห็นเกคิเลสว่ะเกคิเลสนะ
อ๋อเกคิเลสเหรอเออเออเออ
อ่า
ถ้าส่วนตัวผมอยากเห็นโกบัสเตอร์ว่ะ เออ
โอ้โกบัสเตอร์เออนี่ไม่เลวไม่เลวแต่ว่าอย่างที่อูพูดอะจริงๆอย่างที่สุดต้องเป็นไอ้นี่ชินเคนเลสหญิงกับ
เออ ไม่รู้ เออ เออใช่ใช่
ไทม์ไฟเออร์เอออันเนี้ยแบบโอ้อยากเห็นสุดๆเลย
ใช่ ใช่ใช่เพราะโกบัสเตอร์ผมกลัวมันจะกลายเป็นแค่แหวนว่ะคือด้วยความที่เหมือนว่า
<chuckles>
ยอดอะไรมันไม่ค่อยดีด้วยอ่ะผมกลัวมันจะกลายเป็นแหวนเฉยๆแต่ผมชอบมากเลยนะโกบัสเตอร์เนี่ย
เป็นไปได้เป็นไปได้ จริงโกบัสเตอร์มันก็ถือว่าดังใช้ได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าที่มันไม่นี่เพราะว่าไอ้นี่
เออ เหรอ ของเล่นมันขายยากป่ะ
ของเล่นนะไม่ปังเฉยๆของเล่นไม่ปังกับบางส่วนเขามองว่าเนื้อหามันจริงจังซีเรียสไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่ผมเคยได้ยินมาแต่ส่วนตัวผมดูแล้วสนุกดีนะ
อ๋อ อืมอืม อืมอืม อืมอืมผมชอบนะมันเหมือนหน่วยนี่เดียวอะแบบหน่วยโจรกรรมจริงๆมันมีแบบหมุนกล้อง gadget อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
เออเออคือมันให้
คิวเรนเจอร์ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะชิชิเลสอ่ะเออพลังแห่งดวงดาวอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
character มันก็
เออเออไอ้นั่นก็
จริงๆพลังของชิชิเลสมันคือโชคดีไงผมว่าถ้ามีคนเอามาใช้อ่ะแล้วแบบมันใช้พลังแห่งความโชคดีแบบปั้นตัวเองให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบว่าสมมติว่าเป็นลูกคุณหนูเงี้ยอยากจะให้แบบตัวเองรวยขึ้นในอนาคตเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่า work ว่ะ
เออเออใช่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 อยากเห็นอยากเห็นเหมือนกัน เออเออแต่พอพูดถึงหลุดภาพผ่านๆผมเห็นเหมือนมันมีของเล่นกาโอเรนเจอร์อะไม่รู้ว่าจะมันในเรื่องมันจะบทเยอะป่ะนะเออก็ต้องรอดู
อืม จะต้องรอดูกันอีกที
เออ
ในสุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดถึงตัว character ของตัว ไอตัวสีเขียวของตอนนี้หน่อยนั่นคือคุณปู่นั่นเองเพราะว่าอันนี้จะเป็น
อืมอืม
เซนไต แรกๆมั้งที่แบบว่ามีการแปลงร่างโดย คุณปู่
อืมอืมอืม
แต่ว่ามีพลังในการกลับร่างเป็นวัยหนุ่มนะถึงจะชั่วคราวก็เถอะเพราะว่าในทีแรกก็เนี่ยผม
อืม
บอกตรงว่าตอนที่ผมไปอ่านข้อมูลแรกๆมาเนี่ยกับโบชัวตัวละครเนาะก็คือผมไม่ค่อยซื้อไอ้ตัวสีเขียวนักสักเท่าไหร่เพราะว่าดู
อืม
character ดูหน้าตาแล้วแบบเอ้ยมันจะอารมณ์แบบ เป็นเด็กกวนๆอ่ะผมว่านะในทีแรกผมคิดไปเองนะว่าเอ้ยมันต้องเป็นแบบลูกคุณหนูแน่เลยมันต้องแบบเป็นพวก
อ่าอ่าอ่า
เย่อหยิ่งกวนๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบเป็น character อย่างนั้นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอดูจริงเอ้ยไม่ใช่ว่ะเขาคือคุณปู่ที่แบบ
เออ ผมไม่
เขาเรียกอะไรคุณปู่ที่มีแนวคิดอ่ะคุณปู่ที่แบบเหมือนมีประสบการณ์มหาศาลแล้วอ่ะโอ้โห
เออเออ เออเออใช่ใช่คือไม่คือกับที่ตอนคิดเลยอะเออ
วันนี้ผิดคาด ใช่ใช่ไม่คือกันเลยวันนี้นี่อันนี้ดีดีแบบไม่คาดฝันด้วยแต่ว่าดีมาก
เออกลับกลายเป็น
ผมตอนนี้ผม มันกลายเป็น character ที่ผมชอบที่สุดแล้วเนี่ยแต่ตอนเนี้ย
กลับกลายเป็นว่ามันดูเป็นคนที่อาจจะโตที่สุดในกลุ่มแทนหรือเปล่าเพราะว่ามันดูแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นความคิดคนผู้ใหญ่สุดอะในเรื่องนี้มัน คนอื่นเนี่ยมันจะแบบอายุแถวๆ20มั้งให้ผมเดานะ
อืมอืมอืม
แต่อันนี้มันแบบอะไร80ป่ะ <laughs> เออ
ใช่87แล้วมั้งแก
เออประมาณนั้นแหละก็อาจจะดูโตสุดนั่นแหละนะ แต่เหมือนแกก็ยังติดเรียกตัวเองว่าข้าอยู่ป่ะเหมือนตอนในซับไทยอะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่มีแรกๆอ่ะแบบโอ้ข้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออแบบ เออแต่แบบ
ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ดูดีดูดีเลยผมชอบ character ตอนนี้มากเลยปลื้มและปลื้ม
เออเออ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ก็ถ้าตอนนี้สีเขียวเด่นตอนหน้าก็ต้องน่าจะสีดำแล้วมั้ง
ครับผมเป็นไปก็อย่างที่เห็นใน ในภาพนะว่าแต่หลังๆเนี่ยโอ้โฮผมเห็นเขาแชร์กันแบบอื้อฮือสีดำนี่บทเด่นเยอะใช้ได้แล้วก็การแสดงของนักแสดงเองเนี่ยก็ดึงดูดคนดูใช้ได้เหมือนกันว่าตัวเธอแบบอารมณ์แบบ น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์นะผมว่านะ
อืม อืมอืมอืมก็น่ารักดี เออแล้วมันเป็น
ครับผม
ผู้หญิงเป็นสีดำด้วยไงมันเพิ่งมีไงปกติผู้หญิงจะสีอะไรนะชมพูไม่ก็ฟ้าอะไรแบบเนี้ย
อืมๆ เออชมพู สีเหลืองอะไรเงี้ยเออชมพูเหลืองอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ
มันจะวนๆอยู่แค่นั้นน่ะ
เออสีดำนี่แหวกเลยมาแหวกเลยเป็นยูนิคอร์นอีกสีดำยังไงไม่รู้ไง เออ
ครับผม ก็สำหรับตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับใครมีความคิด แลกเปลี่ยนยังไงนะครับก็ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับจะขอบคุณมากเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหากว่าชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ผมแคบอูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ